Okay.
สวัสดีนะคะ YouTube นะคะ วันนี้สาวแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้ป้าก็จะชงกาแฟ ให้พี่พลอย ทานด้วยนะคะ กาแฟอะไรก็ไม่รู้กาแฟอิตาลีเนี่ย กาแฟแบบเนี้ย กาแฟแบบเนี้ย อะไรไม่รู้กาแฟเขาเรียกกาแฟอะไรกาแฟบ้านเขานั่นแหละแต่พี่พลอยบอกว่าโอ้ย เดี๋ยวลองลองลองนิดๆนะคะ อ่าดูที่เขาทำยังไง เดี๋ยว
This?
อ๋อ เขาใส่ตรงนี้
Yeah.
ให้ก็ทำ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 เพราะว่าพี่พลอยทำไม่เป็น พี่พลอยทำไม่เป็นกาแฟอะไรก็ไม่รู้อะ
Yeah.
ดูดูดูเขานะดูเขา กาแฟบ้านเขาพี่พลอยไม่ค่อยรู้หรอก
Espresso.
ฮะ
Espresso.
ไอไอ
Espresso.
ไอสเปรสโซ
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้
This no.
ภาษาบ้านเขาอะยากไอสเปรสโซอะไรก็ไม่รู้
Espresso. Yeah.
แต่หอมมากเลยอ่ะหอม
Yeah. Oh, finish.
อุ้ย เสร็จแล้วเหรอ
This is looking for you. Sugar.
เดี๋ยวไอ little bit little bit
For me or for you?
โอ้ยถูกไหม
Not for you. You looking.
เนี่ยหอมมากเลยอ่ะ
Mm-hmm.
แค่นี้นะไม่ไม่เยอะนะแค่นี้แค่แค่ตรงเนี้ย ไม่เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พลอยชิมนิดนึง
One for you.
no no little bit อือหือ มันแบบว่าอร่อยอร่อยอยู่
<laughs> Roy. Finish.
อ่า you you stay here
All right. You, one for you.
no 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 no
Yeah, tac.
เขาเข้าใจทำเนาะเขาเข้าใจทำเนาะ บ้านเขาดูดีสวยงามนะเครื่องก็สวยเนาะ <laughs> แกมาจากบ้านแกนะเนี่ย เครื่องทำกาแฟเครื่องชงกาแฟกาแฟแฟบ้านเขา
Mm.
พูดสนุก ดู
Good, good.
พี่พี่พลอยไม่ค่อยกล้ากินเพราะว่ามันเป็นแบบอ่า มันเป็นแบบ
Little bit of sugar, sugar.
มันมันเป็นแบบอ่ามันขมอ่ะแล้วก็กินแล้วมันจะชงน้ำแค่นิดเดียวนะ น้ำนิดเดียวเขาไม่ให้เยอะแต่พี่พลอยทานกาแฟของพี่พลอยนี่พี่พลอยจะอ่าทานแบบแก้วใหญ่ๆเลยเนาะ
Okay.
แต่พี่พลอยชอบจังเลยอ่ะเครื่องชงกาแฟเขา แพงนะเนี่ย โอ้แกมาจากบ้านแกหนักมากเลยเนี่ย
Espresso.
ไอสไปโซไอสเปรสโซ
<laughs> Yeah. Yeah, okay.
ไอสเปรสโซ
Espresso, yeah. Okay. Okay.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเนาะ เออ มันก็แปลกดีเนาะ อืม บอกว่าเธอจะดื่มกาแฟกับฉันไหมเดี๋ยวฉันจะชงเขาว่า อีกนิดนึงอีกนิดนึง
Strong, strong. Ooh, yeah.
จะต้องเดี๋ยวอ่า tonight no sleep
No, so yes, yes. Stop, stop.
แกบอกเดี๋ยวตอนคืนนอนไม่หลับใช่ไหม
<laughs>
เอาเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ กี่นาทีแล้วสามนาทีกว่ายังยังเหลืออีกอ่า four minute อ่า four minute แก
Four minutes, four minutes. Oh, long, long, long.
เอ อ ก็ว่าเดี๋ยวแบบ มันแบบเอาเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเนาะคลิปสั้นๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะเขาบอกว่าเธอจะเธอจะดื่มกาแฟกับฉันไหมบอกเดี๋ยวเอาสักนิดนึงก็ว่าอย่างนี้เนาะเครื่องก็สวยงามนะแล้วแบบว่าเขาทำยังไงไม่รู้เอากาแฟใส่ในนี้
One for you, two. Oh. Open, yeah, open, tac.
อืม
No, finish. Tac, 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 tac.
อ๋อ
Yeah, green, okay.
เพราะว่าตอนที่แกไปบ้านแกนะ ไปบ้านแกนะ พี่พลอยจะทำพี่พลอยก็ทำไม่เป็น <laughs> เวลาแกกลับมาแล้วแกก็จะถึง
Okay.
จะ
Now, now, okay.
อ๋อ
Yeah, yeah.
อ๋อ
Yeah, finish.
อันนี้ finish เหรอ
Finish, yes.
อุ้ย
Wait.
กาแฟอะไรก็ไม่รู้นะมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
Wait. Only one?
อ๋อ no
Okay, for only one. Yeah, no, no, for no, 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 okay.
no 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 มี no
Oh, okay, finish.
แค่นี้เนาะเนี่ย you have have here you
Ah, a little bit, yeah. Uh,
you give you give a
yeah.
where where
Yeah.
have
Uh.
อ่ะคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะพี่บ๊ายบาย
<laughs> Ciao, ciao.
สวัสดีค่ะ
<laughs>